นาบุญด้วย บักสบงบักสบงกับเฮียจีวอนเห็นเฮียจีวอนไหมเฮียจีวอนอยู่ข้างหลัง ตัวจริงเสียงจริง เฮียจีวอน นำโชคนำโชคนโมนโมกับนำโชคนะ อยู่สองช่องทางตอนนี้ทาง TikTok ทาง TikTok กับช่องแอปฟ้า ช่องสีฟ้าก็ไลค์ด้วย TikTok ก็ไลค์ด้วยขอบคุณมากมายเพราะว่า FC เฮียจีวอนอยู่ อยู่หลายช่องมากเลย อยู่หลายประเทศมากเลย ไอ้โชคไอ้โชค <laughs> ไอ้โชค วันนี้มันไม่ให้ความร่วมมือไอ้โชคนี่ เฮียจีวอนเฮียจีวอนตัวจริงเสียงจริง เฮียจีวอน อยู่ข้างหลังเฮียจีวอนเขาใส่คอล่า ยังใส่คอล่าอยู่เพราะว่า คุณหมอให้ใส่ไว้ ก็ต้องล้างล้างแผลล้างแผลวันละสามเวลาเลยนะเฮียจีวอน ล้างแผลวันละสามเวลาหลวงตาเป็นคนล้างเองขอบคุณของขวัญ จากทาง TikTok ขอบคุณมากมายสาธุ ส่งรูปหัวใจมือรูปหัวใจขอบคุณ เฮียจีวรกับเจ้าสบง บักสบง บักสบงครับบักสบง แมวหน้ามึน แมวหน้ามึน ฮะฮะ เฮียจีวร ยังวะ หืม น่าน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 จะเปิดประตูอีกแล้ว อืม ออกไม่ได้หลวงตาไม่ให้ออกลูก พ่อไม่ให้ออก นี่เฮียจีวรครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมขอบคุณทุกคนที่รักและเมตตาเฮียจีวรนโม น้องนโม น้องนโมครับ แอปฟ้า แอปฟ้าก็ขอบคุณมากมาย เข้ามาดูเข้ามาชม วันนี้วันตรุษจีน อั่งเปาใครมีอั่งเปาก็ โยนมาให้เด็กๆได้เลยไม่มีก็ไม่เป็นไร แอปฟ้าให้กดแชร์ให้หน่อย กดแชร์ให้ด้วย ส่วน TikTok อ่า TikTok ก็เคาะหัวใจเคาะหน้าจอให้หน่อย อย่างบักอันนี้ เปิดประตูเปิดไว้ ฮะ เปิดไว้ได้ป่ะ ไอ้บักสะบงนี่คือบักสะบง บักสะบงครับ แมวโหล ชอบจังเลยโหลนี่ของเล่นทุกอย่างทุกชิ้นนี่ แม้แต่ลู่วิ่งตัววิ่งนี่บักสะบงนี่ครอบครองหมดเลย บักสะบงเป็น เป็นแมวที่ เล่นได้ทุกอย่างไม่เปลือง ใครซื้ออะไรมาให้เอาหมด นั่นนั่นบักพี่ บักพี่จีวอน จีวอน บอออกไป บอเคสบอบอเคสบอกบักด้วนอยู่ข้างใต้แล้วด้วน ใครอยากได้ไอ้ด้วนไปเลี้ยงใครอยากได้ไอ้ด้วนไปเลี้ยงติดต่อหลวงตาได้นะ เพื่อความปลอดภัยของเฮียจีวอน อยากให้ไอ้ด้วนมีบ้านอยากให้ไอ้ด้วนมีบ้าน ไอ้ด้วนมันก็แวะเวียนมาขออาหารกินทุกวันตอนเย็นๆค่ำๆมันก็จะมาอยู่ใต้กุฏิ เออถ้าไม่มีไอ้ด้วนอยู่ เฮียจีวอนก็ออกไปเที่ยวได้ เด็กๆออกไปเที่ยวได้ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงถึง ถึงไอ้ด้วนอยู่ก็ไม่ได้ให้เฮียจีวอนออกไปข้างนอกไม่ได้ให้เด็กๆออกไปข้างนอก ถ้าใครอยากจะเลี้ยงดูไอ้ด้วน ติดต่อมาได้เลย พาไปทำวัคซีนพาไปตรวจสุขภาพเสร็จก็จะนำส่งให้ แต่ต้องเลี้ยง ดีๆแต่ต้องดูแลดีๆเลี้ยงดีๆสงสารเพราะทุกชีวิตนี่มีคุณค่าทุกชีวิตมีความหมาย ไอ้ด้วน ไม่ไม่ใช่แมวเกเรนะเป็นแมวที่นิสัยดี แต่ว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาเฮียจีวอนนี่เขาหวงถิ่น เขาหวงถิ่น เขาเลย เขาเลย เวลาไอ้ด้วนมาเขาก็หวง เขา เป็นพี่ใหญ่เขาเลยปกป้องดูแลน้องๆ เขาเลยหวง เป็นเรื่องธรรมดา วันนี้วันตรุษจีนวันนี้วันตรุษจีนบักสะบง พี่จีวอนมันเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาย่างไปย่างมาบักอันนี้ เออมาอยู่ซื่อ อยู่ซื่อเนี่ย เนี่ย ไม่รู้จะดู อันไหน กาแฟกับท่านในชั้น อ่ะ ดูพี่จีวอนก่อน อ่าพี่จีวอนตัวจริงเสียงจริงครับ ชาว TikTok ชาว TikTok เจ็ดร้อยแปดร้อย user เคาะหัวใจเคาะหน้าจอให้หน่อย อืม มันไม่มีอะไร เฮียจีวอนเฮียจีวอน ตัวจริงเสียงจริง แปดร้อยห้าสิบสี่ user ต่อ TikTok ขอบคุณมากมาย แอปฟ้าสองร้อยสี่สิบสอง ท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชม ส่งดาวให้ได้นะส่งดาวมาได้เลย ชาวแอปฟ้าขอบคุณสาธุ ไม่มีก็ไม่เป็นไรมาไลฟ์ให้ดูเพื่อความ ความความความน่ารักเฉยๆ หลายคนอยากจะเห็น อยากจะเห็นเฮียจีวอน ตัวเป็นๆเขาก็เป็นๆทุกวัน ขอบคุณดาวท่านที่ส่งดาวมาให้ทางช่องทางแอปฟ้าก็ ขอบคุณอนุโมทนาบุญมากมายสาธุ ส่วนท่านที่อยู่ใน TikTok ช่องทาง TikTok ส่ง ของขวัญมาให้ก็อนุโมทนาบุญมากมาย รักและเมตตาธรรมซึ่งกันและกัน เราเราเราท่านท่าน ใช่ว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ใช่ว่าเราจะไม่ตกนรก มนุษย์นี่แหละ จะเป็นคนที่ตกนรกมากกว่าสัตว์ เนี่ย แมวนี่แมวหรือว่าสุนัขหรือว่าสัตว์นี่ เขาอยู่ห่างไกลจากนรกอยู่นะ แต่ว่ามนุษย์นี่อยู่อยู่อยู่ใกล้อยู่ใกล้ปากเหวนรก เพราะฉะนั้น อย่าได้ประมาทเชียวว่าเราเกิดเป็นมนุษย์เราจะไม่ได้ตกนรกไม่ใช่ เราเกิดเป็นมนุษย์นี่แหละตกนรกบ่อยตกนรกดี อยู่ในความประมาทตกนรก สัตว์นี่ แมวหมานี่ เขาไม่มีเวลาไป ทำชั่วเขาไม่ไม่มีเวลาไปคิดอิจฉาริษยาเขาไม่มีเวลาไป ลักขโมยเขาไม่มีเวลาไปเมา เมา เมาสุราเขาไม่มีเวลาอืมเพราะฉะนั้น ถือว่าศีลของเขาก็ยังมี โอกาสที่เขาจะตกนรกนี่มีน้อยน้อยกว่าคนน้อยน้อยกว่ามนุษย์ดังนั้นเราอย่าประมาทเด็ดขาดเลย ชีวิตของคนเรามันสั้นญาติโยมทุกคนทุกท่านดังนั้นเมตตาธรรมซึ่งกันและกันเมตตาซึ่งกันและกันทุกคน นี่ เฮียจีวอนตัวจริงเสียงจริง พี่จีวอนตัวจริงเสียงจริงครับ บักสบง <laughs> บักสบง มาแล้ว นะ บักสบงกับพี่จีวอน นะ <laughs> มักสบง ดู ยังสบงบง พ่อบ่ได้ทายบอกยางมาหาโหลดบ่ฮะ เบนกล้องออกจากบักสบงมันเดิน เข้ากล้องเลย ก็ <laughs> พี่จีวรบอกไปดีกว่า จีวรครับ จีวรตัวเขาใหญ่นะ ตัวเขาใหญ่ก็เริ่มอ้วนแล้วในบักสบงบงบงออกมาเร็ว ไอ้มาข้างนอกแล้วนี่ ไอ้มาข้างนอกแล้วเนี่ย สิบหกนาฬิกาสิบหกนาฬิกา ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านให้ปลอดภัยนะเดินทางบนท้องถนนก็ขอให้ปลอดภัย อย่าได้ มีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางให้ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ให้ถึงบ้านด้วยความปลอดภัยทุกคนขอบคุณท่านที่ส่งดาวมาให้นะ ขอบคุณท่านที่ส่งของขวัญมาให้ อนุโมทนาบุญมากมาย ส่งของขวัญมาก็ขอบคุณส่งดาวมาให้ก็ขอบคุณ พี่จีวร วันนี้วันตรุษจีน วันนี้วันตรุษจีน วันตรุษจีนครับ เฮียจีวร <laughs> บัก บักบงออกมาอีกละ บง บักบงครับบักบงบักบงบักบง พี่จีวร จีวร หันหน้ามานี่เร็ว เนี่ยบักสบงครับบักสบง ก็ขอบคุณทั้งสองช่องทางนะ ทางแอปฟ้าขอบคุณท่านที่ส่งดาวมาให้ ทาง TikTok ขอบคุณที่ส่งของขวัญเป็นอั่งเปามาให้เด็กๆเป็นค่าขนมขอบคุณมากมายอนุโมทนาบุญด้วย โชค นะโม นะโม นะโมมันอยู่ไหนนะโมมานี่เร็ว นี่ มันมาแล้วไอ้น้องนะโม เอินมาเลยเอินก็มาเลยเอ้ยบักอันนี้ อ๋อนั่น เดินไปหาพี่ เจ้านโมชื่อเก่าเขาเจ้าก้อนทองน้องก้อนทอง เขาหายป่วยเขาแข็งแรงแล้วทุกวันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเขาแล้ว แต่ว่าพี่ใหญ่เนี่ยพี่ใหญ่พี่จีวรเนี่ย ก็ต้องดูแลกันไป แต่ว่าก็ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว หายแล้ว จีวร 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 มานี้ พ่อเอิญนะนะมา คุณหมอยังให้ใส่ ยังให้ใส่คอลล่าอยู่ ถึงแผลเขาใกล้จะหายแล้ว เหลือนิดเดียวเท่า กันกับก้านไม้ขีดอะ เท่ากันกับก้านไม้ขีดเลยแผลของเขา นิดเดียวยาวหนึ่งเซน ใกล้จะหายแล้วไม่ต้องห่วงแล้ว ล้างแผลวันละสามรอบเลย หลวงตาพระอาจารย์ล้างเองเฮียจีวรเขาจะนั่งนั่งให้ล้างจนแล้วเสร็จ จะกี่นาทีก็ตามเขาจะไม่อิดออดเขาจะไม่งอแง เขาจะไม่กระโดดหนีวิ่งหนี เฮียจีวร เขาเชื่อเขาเชื่อ ไม่เหมือนไม่เหมือนหมอไม่เหมือนโรงพยาบาลล้างนะ โรงพยาบาลนี่ต้องมีผู้ช่วยจับเขา เออเนี่ยเฮียจีวรเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบให้คนจับ เวลาล้างเวลาพ่อล้างเวลาหลวงตาล้างเนี่ยเขาจะ นิ่งเขาจะนิ่งเขาจะสบายสบายเขาจะปล่อยเลย บักสบง บง ไอ้บงครับไอ้บง ไอ้หน้ามึนของหน้ามึน สบงนี่เขาเป็นแมวหน้ามึน โอ้โอ้ โอ้ ไม่ได้ TikTok นี่ไม่ได้ TikTok นี่อันตราย ไม่ได้ เออ นะนะห้ามวิ่งห้ามวิ่ง ห้ามแลนเด้อบักละห้ามแลนห้ามแลน นะห้ามแลนได้น่ะ อ่ะนี่ นะนะห้ามวิ่งห้ามวิ่ง เพราะว่า คือยังไม่หายดีไม่ให้วิ่ง บง เออ นั่งหันหลังมาอีกละ หันหน้ามาหน่อยลูกเออ อึ๊บไอโชว์คนหล่อ โชว์ความหล่อหน่อยครับ บักสะบงบักสะบง เจ้านโม <laughs> มันเดินอวดโฉม ขอบคุณทุกคนที่รักและเมตตา เด็กๆส่งของขวัญมาให้ส่งดาวมาให้ เป็นอั่งเปา อั่งเปาอั่งเปาอั่งเปา เนี่ยบักสบง บักสบงมันหล่อไหม ใครบอกว่าบักสบงหล่อ หรือว่าบักสบงมันหน้ามึน ระหว่างหล่อกับหน้ามึนเนี่ย อันไหนเยอะกว่ากัน แต่สำหรับ หลวงตาสำหรับพ่อนี่พ่อจะว่าบักสบงมันหน้ามึนกว่ามันไม่หล่อ ความหล่อต้องยกให้พี่จีวร พี่จีวรเขาหล่อ บง ก็ ประมาณกลางเดือนกลางเดือนมีนา กลางเดือนมีนาคม กลางเดือนหน้าที่จะถึง กลางเดือนมีนาคม จะพาเฮียจีวรพร้อมด้วยสียอดกุมาร เดินทางขึ้นกรุงเทพ เดินทางไปกรุงเทพครับ จะไปขอบคุณ โยมคุณหมอวิภาวดี คุณหมอวิภาวดีโรงพยาบาลสัตวแพทย์วิภาวดีวิภาวดีสัตวแพทย์ เอ้จะไปสองคืน ชาวกรุงเทพ เอฟ ซี เฮียจีวร รอต้อนรับเฮียจีวรได้ อืม จะไปอยู่ที่กรุงเทพสองคืนครั้งแรกที่จะ ไป เดินทางไป ครั้งแรกที่จะไป ไปกรุงเทพ ชาวกรุงเทพรอ วันเวลาจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ต้องบำรุงเฮียจีวรให้กลับมาหล่อก่อน ให้กลับมาหล่อสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน จึงได้บอกกำหนดวันเวลาได้ ก็รอรอต้อนรับรอชมบารมีเฮียจีวรได้ชาวกรุงเทพ ทั้งทาง TikTok ทั้งทางแอปฟ้า ก็แล้วกัน นั่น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  บอกกันนี่ เอ เนี่ยพี่จีวร เขาใกล้แล้วเขามีเขาเริ่มมีพุงแล้วพี่จีวร เขาเริ่มมีพุงแล้ว นะนะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เบิ้งนะเบิ้งนะ เบิ้งนะ พอชิตีมัน <laughs> จีวรเขาอยากวิ่งเขาอยากวิ่งลู่วิ่ง แต่หลวงตาไม่ให้วิ่ง บอกเลยอย่าแนมอย่าแนม ไม่มองเนี่ยบังน้อง ไม่ให้วิ่งไม่ให้วิ่ง เดี๋ยวล็อกไปก่อน ล็อกลู่วิ่งไว้ก่อน ให้บักสบงวิ่งได้คนเดียว ล็อกไปแล้ว โตแลนบ่ได้แล้วบานนี้ จีวรวิ่งไม่ได้แล้ว อยากออกกำลังกาย รู้เข้าใจว่าอยากออกกำลังกาย แต่ว่ามันวิ่งไม่ได้ลูก ขอบคุณชาว TikTok มากมาย เฮ้ยมันก็บ่อยู่เลย มันก็บ่อยู่เลย บงบง ออกมาเร็ว ขอบคุณเอฟฟ้ามากมาย ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกการส่งของขวัญขอบคุณทุกการส่ง ดาวมาให้ จะบง ไอ้บงไอ้บง ไอ้บง ไอ้สบงครับ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน สิบหกนาฬิกาสิบสามนาทีแล้วขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านให้ปลอดภัย ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกวัน ขอให้ทุกคน ทุกคนทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ทุกคนทำมาค้าขายให้เงินไหลนองให้ทองไหลมา ขอให้ทุกคนหมดหนี้หมดสิน สาธุสาธุ